ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีกับช่องสล็อตรอเรนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้รอเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Caishen Wins นะ ก็เล่นช่วงบ่ายๆเหมือนเดิมนะทุกคน ก็บ่ายแบบบ่ายค่อนข้างที่จะเย็นแล้วอะเออ ก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้รอรอเรนพกทุนมาที่ สองพันสี่ร้อย จะซื้อ free game นะทุกคน เริ่มแต่หนึ่งบาท รอเรนจะลองซื้อ free game แล้วก็ลองหมุนให้มันถึงคูณยี่สิบ ลองสัก เออ ลองตั้งแต่งบบาทหนึ่งนะ ทุน ทุนวะ เริ่มตั้งแต่ bet บาทหนึ่งจนถึงกี่บาทดีทุกคน ดูเชิงมันก่อน ถ้าแบบว่ามันไม่เข้าสักไม้เลยก็หมุนปกติดีกว่า ไม่รอละ หมุนต่อไม่รอแล้วนะทุกคน คือเราเรนจะหมุนให้ข้างบนตันก่อนนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเรนเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเรนหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเรนเลยก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะข้างบนตันแล้วทุกคนมาดูข้างล่างดิ bet บาทหนึ่งมันจะปล่อยให้เราได้ป่าวะทุกคนว่า ต้องได้ดิ เออ bet บาทเดียวเองอะเนาะ จังหวะนี้ต้องมาแล้ว โอ้โห พูดปุ๊บตกดำเลย ไปสองบาทซื้อ free game นะ เกินปุยมุยทุกคน bet บาทหนึ่งมันยังไม่ปล่อยให้เราคูณยี่สิบเลยอะ คิดดูก็รอบนี้เอาข้างบนสองข้างล่างหนึ่ง หมุนบนสองแล้วก็มาหมุนล่างหนึ่งแล้วก็บนสองล่างหนึ่งลองดูดิ หรือว่าเจ้าสองสองดีวะทุกคน นี่แหละสองหนึ่งสอง ท่องสุดคูณไปเลยจ้า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนรอเล่นเล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็เราเล่นเล่นตามตารางช่วงเวลา เออกี่โมงวะ โอ้โหตกดำอีกแล้ว ข้างล่างตกดำบ่อยมาก บ่ายโมงถึงหกโมงเย็น เออ ไป ไปสามบาท มาดูซิว่า ทุกคนสองไม้แล้ว เออ แล้วก็คือซื้อทุนน้อยมากนะ อ่ะ เริ่มจากหมุนล่างก่อนแล้วกันนะ ไป อันนี้จะสองสองนะ เอาสองหนึ่งดีกว่าทุกคน เอาล่างสองบนหนึ่ง ต่อไปค่อยเอาสองสอง มา เอ๋ย ยังไง อันนี้หนึ่งครั้งนะ โอ้โห ไป ล่างหน่อย ล่างอีกสองนะทุกคน อีกสองคือตัน เค คือที่ตั้งกว้าง ถามจริง เกม อุ๊ย อันนี้เข้าห้าตัวเลยว่ะทุกคน เริ่มจากล่างก่อนละกัน เริ่มจากล่างเลย ไป สองสอง สองสองสี่ แล้วก็มาหมุนล่างอีกสี่ดีไหม หรือว่าสองดีวะทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะ เอ้ย มา ข้างล่างหน่อย เบ็ดห้าบาทนะ รอบนี้ เอ้ย มา อืม สวย ไป อีกสองรอบนะ แล้วก็จะไปเปลี่ยนไปหมุนข้างบน เอ้ย อีกรอบนึงทุกคนรอบสุดท้าย แล้วก็ไปหมุนบนต่อ สวย คูณยี่สิบมาข้างบน วิสวย อีกสองรอบ ขอเหอะ ได้โปรดเถอะขอร้อง อุ๊ย ทุกคน มัน มันแย่มาก มันเลวร้ายเกินไป ไป เบ็ดสิบบาท ถ้าไม่ได้ไม้นี้รอเล่น กดเล่นธรรมดาละ อุ๊ย ท่านโทษนะคะทุกคน ถ้าเสียงมันแบบ แปลกๆอะ มา โอ้โห ตกดำแล้ว ยังทันทำอะไรเลย ไป กด ซื้อไป ซื้อดีไหมวะทุกคนไม้นี้ พันหนึ่งปะ อุ้ย แต่ไหลวะ เอาไม่ไหลแล้วไป พันห้า อุ้ย ตังไม่พอ ลืมดูตัง โอ้โห ไป ซื้อไป อันนี้ขอไม่ตันแล้วกัน ขอดูก่อนนะ ขอดูก่อนว่าจะเอาตันดีไหม แหมเราเลือกได้ด้วยเหรอเกมเนี้ย อุ้ย เฉียดเฉียว เฉียดฉิว เฉียดเฉียว ก็สำหรับใครที่ขอเกม เอ่อ Secret Cleopatra มานะทุกคน เดี๋ยวรอบดึกเราเล่นไปเล่นให้ดูนะ ตอนนี้รอบบ่ายเราเล่นขอเล่นเกมนี้ก่อนนะ ก็คือถ้าได้กำไรจากอันนี้ก็จะเอากำไรนี้แหละไปเล่น ถ้าไม่ได้ก็ ก็เล่นให้ดูอยู่ดีนะ เพราะว่ามันมีในตารางพอดีไง เกียมตัวรอดูเลยนะ ไป กดเลยแล้วกัน สิบสองหมุนคูณสิบสี่นะทุกคน เลขนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เลขนี้ก็ถือว่าแตกดี เลขนี้เหมือนมันกลางๆ มันก็จะจ่ายอยู่นะ หรือเปล่า <laughs> หรือว่ามันจะไม่จ่ายหรอวะทุกคน งงมากแม่ งงมากแม่ ก็สำหรับใครนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาดูรอเรนเป็นครั้งแรกนะ รอเรนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะ หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะทุกคน หรือว่าใครที่ไม่กล้าคอมเมนต์ก็กดไลค์ก็ได้นะ โอ้โห แปดร้อย หัวบังเงิน sorry นะทุกคน ก็สำหรับใครที่ขอเกมอะไรมาแล้วรอเรนยังไม่ได้เล่นให้ดูก็มาย้ำอีกรอบก็ได้นะ บางทีรอเรนรอเลมว่ะ ชื่อตัวเองอีกแล้วหนึ่งผิดเรียกชื่อตัวเองผิดแล้วหนึ่ง บางทีรอเรนอาจจะลืมหรือว่ามันอาจไม่มีมันไม่มีในตารางสักทีรอเรนก็เลยไม่ได้เล่นให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเล่นให้ดูตามคิวเลยนะทุกคน โอ้โหอีกสี่หมุนขอแบบ เนี่ยเห็นปะ ว่าเราเอาแค่สิบสองหมุนคูณสิบสี่มันก็ยังจ่าย อุ้ยฟรีในฟรีปะล่ะ ฟรีในฟรีไหมล่ะ โอ้โหไม่ฟรีในฟรีว่ะทุกคน อีกสองหมุน โอ้โหคิวช่องแรกต้องเข้าไหลอุ้ยสวยแปะนอนไหลต่อคูณสิบสี่ เท่าไหร่ เอ้ยสวยพันห้ามาไงมาอีก โหอีกสองหมุนเกลือปะเนี่ย เกลือหรือเปล่าสองหมุนสุดท้าย โอ้โหท่าทางน่าจะเกลือนะทุกคน ค่อนข้างที่จะไปทางเค็มหน่อย ได้อยู่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเพิ่มเบ็ด ไม่ซื้อละซื้อดีกว่าไป หัวบางเงินอะ โอ้โหเฉียดฉิวมากทุกคน อันนี้เอาแต่คูณดีป่าวะทุกคน ไปขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ อีไม่กล้าหมุนต่อเลยว่ะทุกคนกดเลยแล้วกัน ถ้าไปต่อมันน่าจะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะ ศูนย์บาท อุ้ย คูณสิบสองก็กำลังดีนะ ทำเป็นเล่นไป โอ้ไม่ไหลวะ หนึ่งพันยี่สิบบาท หนึ่งพันยี่สิบบาทได้อยู่ ขึ้นหลักพันถือว่าโอเคอุ้ยแต่ว่าเราซื้อสองพันนี่วะ อุ้ย เออไหลอุ้ยทุกคนได้กำไรแล้วนะเนี่ย ไม้นี้ได้กำไรแล้วอีกแปดหมุนอุ้ยขอแบบ ขอไหลแบบรัวๆเลยได้เปล่า ขอไม่ไหลก็ได้แต่ขอแบบทุกรอบหมุนให้มันเข้าอ่ะเออ จะได้ไม่ต้องฟรีเกมจริงๆฟรีเกมคือไม่ได้ตังค์นะฟรีก็คือฟรี ไหลต่อนะทุกคนเปลี่ยนเป็น Y อุ้ยสวยคิว โอ้โหขาดคิวช่องแรก อุ้ยกำไรแล้วทุกคนไอ้นี้กำไรสองพันกว่าแล้ว สวยนะว่าไม่ได้ ได้อยู่นะแปะ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วแบบอยากไปเล่นตามรีบไปเล่นได้เลยนะทุกคนเพราะว่าแปะมันกำลังมาเลยนะเนี่ย ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าไม่น่าจะซื้อต่อละ จบหรือว่าจบไม้นี้เราเลิกดีกว่า อุ้ยทุกคน จบไม้นี้เลิกดีกว่าไหม พกมาสองพันเท่าไหร่วะเนี้ย โอ้ยลืมอีกแล้ว เอาเป็นว่าสองพันกว่าปะ เออ สองพันสี่ สองพันห้า สองพันหก ประมาณนี้หรือเปล่า จำไม่ได้ ทุกคน ขอน้ำมันตับปลาด่วนก็คือสมองบื้อมาก ลืมได้ไง กำไรประมาณ หกพัน นะทุกคน เลิกละ ถ้าเอามา สองพันหก ก็กำไรประมาณ หกพัน ได้อยู่ทุกคน เก็บทุนไว้เล่นตอนเย็นดีกว่า ไม่กล้าปั่นต่อว่ะ ตอนแรกว่าจะทำคอนเทนต์ซื้อทุกทุกเบ็ดอะเออ แล้วก็หมุนให้ตัน ยี่สิบ แต่คือลองหมุนดูแค่ สามสี่ ไม้ก็คือเหนื่อยมาก ไม่ไปต่อละทุกคน โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้รอเรนพอแล้วนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะ ส่วนตอนเย็นเดี๋ยวรอเรนจะมาเล่นเกม คีโอ เอ้ย Secret Cleopatra ก็ถูกแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะ ใครที่ขอก็อย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะคะ ไปละ เจอกันช่วงเย็นจ้า บ๊ายบาย